มีทฤษฎี 2 แนวคิดนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาสอนเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือ Liquidity กับ Market Structure หรือที่คุ้นเคยกันดีในเรื่องของโครงสร้างตลาดและสภาพคล่องนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทฤษฎีนะครับว่า 2 แนวคิดเนี่ย เอามาผนวกกันเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับไปชมกัน ทฤษฎีโครงสร้างตลาด Market Structure คืออะไร Market Structure นะครับคือโครงสร้างตลาดนะครับก็คือการวิเคราะห์ความเคลื่อนไหวของราคาเพื่อระบุแนวโน้มและโซนที่มีความสำคัญทางเทคนิค เช่น จุดสูงสุด จุดต่ำสุดนะครับผมหรือที่เราเรียกว่า High Low นั่นแหละครับ แล้วก็และแนวรับแนวต้านเนี่ย Support and Resistance เนี่ยก็เป็นหัวใจหลักในการวิเคราะห์ทางเทคนิคเช่นกันนะครับ โครงสร้างตลาดนะครับแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักๆ ได้แก่ Uptrend นะครับแนวโน้มขาขึ้น ราคาทำ Higher High นะครับ HH แล้วก็ และเป็น Higher Low นะครับ H Low นะครับต่ออย่างต่อเนื่องนะครับ โครงสร้างหลักที่ 2 ก็เป็น Down Trend นะครับแนวโน้มขาลงนะครับราคามักจะทำ Lower Low นะครับหรือที่เรียกสั้นๆว่า LL นะครับแล้วก็เป็น Lower High นะครับหรือ High Low นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทางเทคนิคอันดับ 3 ได้แก่ Range หรือ Sideways นะครับหรือที่รู้จักกันในศัพท์ของนี้ก็จะเป็น Consolidation นะครับ Consolidation นั่นแหละไม่มีแนวโน้มที่ชัดเจนนะครับผม ราคาจะวิ่งในกรอบแนวรับแนวต้าน โดยไม่มีการสร้างจุดสูงสุดหรือต่ำสุดใดๆนะครับผมมันก็จะออกข้างนั่นเองนะครับ วิธีการอ่านโครงสร้างตลาดนะครับ อันดับแรกแล้วก็คือเราต้องรู้จัก higher high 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 นะครับแล้วก็ higher low นะครับแสดงให้เห็นถึงอุปสงค์ที่มากขึ้นและโอกาสของแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับผมต่อไปนะครับ lower high นะครับ H H R L H นะครับแล้วก็ lower low นะครับ LL นะครับแสดงให้เห็นถึงอุปทานที่เพิ่มขึ้น และโอกาสของแนวโน้มขาลงนั่นเอง ทฤษฎีสภาพคล่อง liquidity คืออะไร liquidity ในตลาด Forex คืออะไร ก็คือจำนวนคำสั่งซื้อขายที่มีอยู่ในตลาดณช่วงเวลาหนึ่ง ตลาดที่มีสภาพคล่องสูงหมายถึงการเทรดเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่มีความผันผวนมาก แหล่งของสภาพคล่องในตลาด Stop loss liquidity จุดที่มีคำสั่ง stop loss มากที่สุด เช่น ต่ำกว่าระดับ low ของแท่งเทียนก่อนหน้านี้ แล้วก็ liquidity zone โซนที่สถาบันการเงินนะหรือ smart money ใช้สะสมหรือกระจายออเดอร์ order block นะครับ OB Fair Value Gap FVG นะครับ ช่องว่างระหว่างราคาเกิดจากความไม่สมดุลของคำสั่งซื้อขายนะครับผม วิธีระบุโซนที่มีสภาพคล่องนะครับ แนวรับแนวต้านที่มีการทดสอบหลายครั้ง มักจะเป็นจุดที่มีคำสั่งรออยู่มาก Swing High และ Swing Low ล่าสุด จุดที่มีคำสั่ง Stop Loss สะสม แล้วก็จุดที่มีvolume สูงผิดปกติมักจะเป็นโซนที่ Smart Money สนใจ โมเดลการเข้าเทรด The Entrance Model เข้าเทรดอย่างไรนะครับ โมเดลการเข้าเทรดนะครับ เป็นการกำหนดเงื่อนไขที่ชัดเจนก่อนทำการเปิดออเดอร์ โดยเน้นการใช้ Market Structure และ Liquidity ร่วมกันเพื่อหาจุดที่มีโอกาสชนะสูงสูงนะครับ ประเภทของการเข้าเทรดนั้นมีอะไรบ้างในโครงสร้างตลาดนี้นั่นก็คือ Break และ Retest Entrance นะครับ เข้าเมื่อราคาทะลุแนวรับแนวต้าน แล้วกลับมาทดสอบโซนเดิมก่อนเด้งขึ้นไปทิศทางเดิมนะครับผม จุดเข้านะครับ รอให้ราคากลับมาทดสอบแนวเดิมก่อนที่จะเปิดออเดอร์ แล้ว stop loss เนี่ยครับ ควรวางต่ำกว่าหรือสูงกว่าแนวเดิมเล็กน้อยนะครับผม ต่อไปนะครับ liquidity grab order block entrance นะครับผม เข้าเมื่อราคาลงไปดึงสภาพคล่องนะครับ liquidity grab เนี่ยก่อนที่จะเด้งกลับอย่างรุนแรงนะ จุดเข้าเมื่อเห็นแท่งเทียนกลับตัวที่โซน OB หรือ order block เนี่ย stop loss ต่ำกว่าจุด swing low หรือเหนือ swing high เล็กน้อยนะ ต่อไปนะครับ FVG บวก BOS entrance นะครับ เข้าเมื่อราคาทำ break of structure และกลับมาทดสอบ fair value gap นะครับผม จุดเข้าเมื่อราคากลับมาเติมเต็ม FVG stop loss ตั้งปลายแท่งเทียน BOS นั่นเองนะครับผม การตั้งค่า entrance stop loss และ target วิธีตั้งค่า entrance ที่ดีที่สุดก็คือเข้าออเดอร์เมื่อราคายืนยันโครงสร้างตลาด เช่น BOS หรือ Liquidity Grab นะครับ ใช้การยืนยันแท่งเทียน เช่น Pin Bar Engulfing นะกลืนกิน หรือ OB Order Block นะครับ Confirm อีกทีหนึ่งนะครับผม วิธีตั้ง Stop Loss นะครับ ต่ำกว่าหรือสูงกว่า Swing ล่าสุดนะครับ ใช้ ATR เพื่อคำนวณค่า Stop Loss ให้เหมาะสมกับความผันผวน ต่อไปนะครับ วิธีตั้ง Target Profit นะครับ TP Risk Reward Ratio ควรตั้งเป็น 1 ต่อ 2 หรือมากกว่านั้นนะครับผม ตั้งที่แนวรับและแนวต้านถัดไปที่พอไปถึง ใช้ Fibonacci เข้ามาช่วยนะครับ เพื่อกำหนดราคาเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับผม สรุปนะครับ Market Structure ช่วยให้เรารู้แนวโน้มตลาดนะครับ ส่วน Liquidity เนี่ยก็คือจุดที่มีคำสั่งสะสม position เนี่ยเยอะซึ่งทำให้มีโอกาสการเข้าเทรดได้แม่นยำนะครับผม ส่วนวิธีการเข้า entrance model นะต้องอาศัย break of structure และก็ liquidity gap และ OB นั่นเองนะครับ ส่วนกราฟจริงเนี่ยควรฝึกดูและใช้เครื่องมือต่างๆเข้ามาช่วยเช่น Fibo นะครับผม ส่วนจุดเข้า stop loss แล้วก็ TP เนี่ยควรตั้งค่าให้เหมาะสมกับพวกโซน liquidity หรือโซนสภาพคล่อง และโครงสร้างตลาดนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เป็นแนวทางการนำ2ทฤษฎีนะครับมาผนวกนะครับมา compile กัน ซึ่งผมคิดว่าส่วนตัวผมอะปกติใช้ Market Structure ในการดูโครงสร้างตลาดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นำ liquidity เนี่ยมาดูว่า order block เนี่ยมันอยู่โซนไหน แต่จริงๆผมใช้แค่ FVG ก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆถ้าอยากเอาไปต่อยอดนะ ผมคิดว่าเป็นแนวทางที่ดีมากๆเลยในการดู โครงสร้างตลาดแล้วก็ดูการเทรดระยะยาวเนี่ยผมว่ามีประโยชน์ทั้งเราทั้งเทรดได้ทั้งวัน รายเดือนรายอาทิตย์ก็ได้รายเดือนก็ได้ แต่สำหรับผมเนี่ยแค่เทรดวันสองวันก็เพียงพอแล้วนะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Tan Official กันด้วยนะ เพื่อไม่พลาดแนวทางการเทรดวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
The dog doing? What the dog doing? What the dog doing? What the dog doing? Skip it bum da da ba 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 ba.